วัดดอนใหญ่ ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกรูปหล่อหลวงพ่อสามดี หลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ หลวงพ่อดำสัมฤทธิ์ผล หลวงพ่อใจดี และรูปเหมือนเกจินามมงคล หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หลวงพ่อรวย หลวงพ่อแก้ว หลวงปู่แหวน หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อทอง หลวงปู่มั่น หลวงพ่อคง หลวงพ่อเจริญ หลวงปู่สุข หลวงพ่อสด หลวงพ่อชื่น หลวงพ่อกวย และนางกวักสมบูรณ์ทรัพย์ ในวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 15 นาฬิกา ประกอบพิธีณอุโบสถเงินในประทุมทอง วัดดอนใหญ่ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี พระเกจิคณาจารย์ร่วมพิธีปลุกเสก พระราชสุทธิธรรมาจารย์ หลวงพ่อสำอาง เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมาราม พระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี พระราชมงคลวุฒาจารย์ หลวงปู่ทอง วัดดอนไก่ดี จังหวัดสมุทรสาคร พระภาวนาวิสุทธิโสพล พระอาจารย์มหาสุรศักดิ์ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวง พระราชสิทธิวราจารย์ หลวงพ่ออุดมทรัพย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 เจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวช จังหวัดนครนายก พระราชพัฒนากร พระอาจารย์สมชาย เจ้าอาวาสวัดปาริวาสราชสงคราม จังหวัดกรุงเทพมหานคร พระนันทวิริยาภรณ์ หลวงพ่ออ่าง เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ใหญ่ จังหวัดนนทบุรี พระมงคลวโรปการ พระอาจารย์ชำนาญ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดชินวราราม พระอารามหลวง พระครูวิสิตชัยคุณ หลวงพ่อเกาะ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 13 เจ้าอาวาสวัดท่าสมอ จังหวัดชัยนาท ศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม พระครูอุดมภาวนาธิมุต หลวงพ่อเพย เจ้าอาวาสวัดบึง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระครูสังฆรักษ์จันทร์ กิตติโสพโน หลวงปู่จันทร์ วัดสัมปซิว จังหวัดสุพรรณบุรี พระครูสุวรรณวรการ หลวงพ่อพิมพ์ทรัพย์ เจ้าคณะอำเภอลำลูกกา เจ้าอาวาสวัดสุวรรณบำรุง ราชวราราม จังหวัดปทุมธานี พระครูโสพลภัทรเวช พระอาจารย์ออส รองเจ้าคณะอำเภอลำลูกกา เจ้าอาวาสวัดสายไหม จังหวัดปทุมธานี พระครูพิสารธรรมานุวัตร พระอาจารย์สมนึก เจ้าคณะตำบลคูคต เจ้าอาวาสวัดซอยสามัคคี จังหวัดปทุมธานี พระครูประหลัดจริยวัฒน์ พระอาจารย์แก้ว รองเจ้าคณะอำเภอภาชี เจ้าอาวาสวัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระครูวิธานวรานุกูล พระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ รักษาการเจ้าอาวาสวัดลำกระดาน จังหวัดกรุงเทพมหานคร ผู้เข้าร่วมพิธี รับแจกฟรี วัตถุมงคล พิธีใหญ่ พิธีดี พิธีดัง พิธีขลัง ต้องที่วัดดอนใหญ่